นายศักดิ์สยามชิดชอบงดออกเสียงสิบสอง
เสียใจแล้วก็ต้องขอโทษจากใจของพรรคพลังประชารัฐ
ผมไม่เคยไว้ใจกลุ่มดาวฤกษ์อยู่แล้ว
คือเราไม่ได้โหวตสวนนะคะ เราของดออกเสียง
A little too late.
เป็นคนดุแต่ก็เป็นคนตลก คือเวลาดุก็ดุ ถ้าถ้าถามพี่พี่ก็ต้องตอบว่าสวยมากสิคะ แต่ว่าพี่ไม่พี่ไม่รู้แต่ว่าอันนี้น้องต้องไปถามคนอื่นด้วยว่าเขาคิดอย่างนั้นหรือเปล่า คือเราเริ่มมาจากมีความเป็นเพื่อนนะคะ พูดง่ายๆก็คือว่าเหมือนเวลาเราอยู่ในโรงเรียน เราก็จะมีแก๊งเพื่อนสนิทที่เราเดินไปกินข้าวด้วยกัน ไปเข้าห้องน้ำด้วยกันนะคะ เรานั่งติดกันอะไรเหล่านี้ เพราะฉะนั้นคือกลุ่มสสดาวฤกษ์อะค่ะ เริ่มมาจากตรงนี้ แล้วก็มันก็นำมาสู่ในเรื่องของการปรึกษาหารือพูดคุยแลกเปลี่ยนในเรื่องของปัญหาการแก้ปัญหาให้ประชาชนเรื่องของพื้นที่เรื่องเหล่านี้ค่ะ ไม่มีอะค่ะ ไม่มีอะค่ะ เราก็คิดว่าเอ่อเราต้องการที่จะแสดงจุดยืนนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเราเองก็คงไม่สามารถที่จะตอบคำถามกับประชาชน ชาวกทมกับคนในท้องที่ พี่ถามคำเดียวว่าในฐานะที่พวกเราเป็นสสกทม วันนี้เราได้รับความไว้วางใจแล้วจะให้เราไม่ทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดได้ยังไง แล้วพี่ก็คิดว่าในการที่เราแสดงจุดยืนในตรงนี้อะค่ะ เราเพียงแค่อยากจะส่งเสียงออกไปว่าเออประชาชนเราเดือดร้อนนะ แต่ว่าเราอะก็เลือกที่จะรักษามารยาทโดยการที่เราอะขอเพียงแค่งดออกเสียง ถ้าพูดง่ายๆคือเราไม่ได้โหวตสวนนะคะ เราของดออกเสียงเพียงหกเสียงของเราทุกคนเนี่ยไม่ได้มีผลในแง่ของมีนัยยะในการที่จะทำให้ท่านเนี่ยเป็นตัวแปรว่าท่านจะหลุดพ้นจากตำแหน่งไป เพียงแต่ว่าโอเคมันอาจจะขัดกับมติพรรคซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็ออกมาขอโทษในส่วนของทางพรรคนะคะ แต่ว่าพี่ก็คิดว่าโดยการกระทำที่เราได้ตัดสินใจไปนะวันนั้นเนี่ยเราก็ตัดสินใจบนเจตนาที่บริสุทธิ์แล้วเราก็ทำบนความสุจริตนะคะ จริงๆก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรนะพี่ก็คิดว่ามันก็ก็เป็นเรื่องที่คนเขาก็อาจจะสามารถมีความเห็นหรือเอ่อเขาก็อาจจะมีการแสดงออกอะไรอย่างนี้ได้ พี่เองเนี่ยพี่ก็คิดว่าตัวแฮชแท็กนี้มันก็ไม่ได้บอกใน sense ถึงความเป็น completely negative หรือว่า positive หรืออะไรนะคะ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดพี่คิดว่าในวันนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเมื่อเราตัดสินใจที่จะมาทำงานบนเส้นทางการเมืองแล้วเนี่ยคุณก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้คุณก็ต้องมาเป็นคนที่เป็นเหมือนบุคคลสาธารณะแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งคำติชมเนี่ยจริงๆแล้วพี่ว่าเราก็ต้องพร้อมที่จะน้อมรับ เป็นคนดุแต่ก็เป็นคนตลก คือเวลาดุก็ดุแต่ว่าแต่ว่าแต่จริงๆก็เป็นคนขี้เล่นแล้วก็เป็นคนตลกแล้วก็เป็นคนชอบแกล้งคนค่ะ แกล้งคนจนแบบว่าก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าชอบแกล้งลูกจนทำให้พี่โมโหแทนอะไรอย่างเงี้ย
ดูขาวใสเป็นธรรมชาติก็ได้การเนียไหลเนี่ย
ถ้าถ้าถามพี่พี่ก็ต้องตอบว่าสวยมากสิคะ แต่ว่าพี่ไม่พี่ไม่รู้แต่ว่าอันนี้น้องต้องไปถามคนอื่นด้วยว่าเขาคิดอย่างนั้นหรือเปล่า แค่เหมือนลงแป้งแล้วพี่ก็อาจจะทาตานิดหน่อยทาคิ้วแล้วก็ที่เหลือปัดมาสคาร่าทาปากพี่ก็จบแล้ว คือพี่เป็นคนผิวแพ้ง่ายอะค่ะเพราะฉะนั้นน่ะพี่จะเป็นคนไม่ไม่ทำอะไรกับหน้ามากแล้วก็เป็นคนผิวแห้งสิ่งสำคัญก็เลยจะต้องแบบพยายามรักษาความชุ่มชื้นน่ะให้กับผิวของเราอะให้มากที่สุดค่ะ ก็จริงๆคาราบาวก็ร้องได้หมดเลยก็เวลาเวลาไปร้องคาราโอเกะทุกคนก็จะงงว่าอ๋อนี่เขาเป็นสายคาราบาวเหรออะไรอย่างเงี้ยแม้ชีวิตได้ผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร สามีแห่งชาติของถ้าเป็นคอซีรีส์เกาหลีก็คงจะหนีไม่พ้นหนึ่งคนที่ต้องมีแน่นอนก็คงกงยูว่า
Beautiful life, beautiful day.
ในฐานะที่พี่ก็มาจากอุตสาหกรรมสื่อแล้วกันเนี่ย พี่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันขาดไปก็คือการสนับสนุนจากทางภาครัฐอย่างเกาหลีเองเนี่ยเรามักจะพูดเรื่องเกาหลีโมเดลมาตลอดตอนที่เขาพัฒนามาเนี่ยเขาไม่ได้มาด้วยอยู่ดีๆเป็นแค่เรื่องบังเอิญแต่ว่ามันมาด้วยยุทธศาสตร์ที่เขามีเป้าหมายอย่างชัดเจนเขามีแผนอย่างชัดเจนว่าในแต่ละปีในแต่ละการพัฒนาเนี่ยเขาจะต้องผลักดันเราต้องทำอะไรบ้างซึ่งตรงนี้อ่ะพี่ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากถ้าเกิดว่าทางภาครัฐเองเนี่ยสามารถเล็งเห็นถึงประโยชน์แล้วก็มองเห็นถึงตัวยุทธศาสตร์ว่าเขาจะสามารถเข้ามาช่วยผลักดันอุตสาหกรรมสื่อนะคะทั้งระบบได้เนี่ยพี่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญมากๆสำหรับประเทศไทย พี่อยากเห็นการเมืองที่นักการเมืองมองไปในอนาคตข้างหน้าค่ะแต่ว่าการมองไปข้างหน้าเนี่ยก็คือจะทำยังไงให้ประเทศเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดอยากเห็นการเมืองที่มันโปร่งใสพี่อยากเห็นการเมืองที่ทุกๆคนเนี่ยยอมที่จะสละตัวเองความต้องการของตัวเองหรืออาจที่จะยอมเสียสละในบางจุดของตัวเองเนี่ยเพื่อที่อยากจะเห็นประเทศเราเนี่ยสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้ค่ะ